สวัสดีครับ กลับมาพบกับ หนูอีกครั้งสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ก็กำลังจะ ไป ธุระ นะครับ ก็มี คุณแม่นั่งมาด้วย นะครับ ก็ อาจจะพูดถึง รางวัลบัลลงดอร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ เป็นไปตามคาดนะครับสำหรับหนูก็คิดว่าน่าจะเป็น ลิโอเนลเมสซี่นะครับ ส่วน เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นี่ก็ได้กองหน้ายอดเยี่ยม นะครับ ตอนนี้รถก็ติดอยู่ก็สามารถคุยได้ แม่จะก้มจะเงยทำไมครับแม่
ดูทุกผัด
เอาไม่เป็นไรครับแม่นั่งให้ดีๆแม่ นั่งพิงดีๆครับแม่
อืม
เดี๋ยวหนูคาดเข็มขัดให้ครับ นั่งพิงดีๆครับแม่ ก็ แม่อ่าระหว่างฮาแลนด์กับเมสซี่นี่ใครน่าจะได้บัลลงดอร์มากกว่า ฮะ ฮาแลนด์กับเมสซี่เนี่ยแม่ชอบใครเมสซี่ปะ ใช่ปะ แม่
ฮะ
ระหว่างฮาแลนด์กับเมสซี่เนี่ยแม่ว่าใครน่าจะได้บัลลงดอร์มากกว่ากัน
มันมันคืออะไรอะไม่ไม่ไม่เข้าใจอ่ะ
ก็คือ นักบอลน่ะ นักบอลน่ะอ่ะแม่ฟังชื่อแม่ชอบใครระหว่างฮาแลนด์กับเมสซี่ อ่ะแม่ชอบใคร
อะไรเงี้ย
ฮาแลนด์ก็ได้แต่ว่า ระหว่างฮาแลนด์กับเลโอเนลเมสซี่ เขาชื่อเต็มคือชื่อเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กับเลโอเนลเมสซี่แม่ชอบใคร
แม็กซี่แม็กซี่เงี้ย
อ่าเมสซี่ใช่ไหมแม่ยังบอกเลยว่าเมสซี่ควรจะได้บัลลงดอร์เนี่ย แม่ดูบ่อยใช่ไหมเมสซี่ใช่ป่ะ เก่งไหมเก่งไหมเก่งนะ
ไม่รู้
เก่งไหมล่ะแม่ว่าเก่งไหม
เก่งเห็นแล้วใหญ่มาดูอะ
เออเห็นไอ้ใหญ่มันดูนะฮะก็น่าจะเก่ง เมสซี่ก็คงจะเก่งนะครับก็ เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะครับเลโอเนลเมสซี่นะครับ กับเอ่อ หนูว่าถ้ามันเป็นหนังสักเรื่องหนึ่ง หนังเรื่องนี้มันจะเป็น เขาเรียกอะไรดราม่าโรแมนติกนะครับ เคยมีช่วงระยะเวลานะครับที่เลโอเนลเมสซี่เนี่ยโด่งดัง กับบาร์เซโลนา นะครับแล้วก็เป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาแต่ช่วงนั้นก็ ตอนที่เมสซี่ได้บัลลงดอร์ก็ไม่สามารถที่ทำให้ ทีมชาติอาร์เจนตินาประสบความสำเร็จได้นะครับมันก็กระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นจน อ่ะประกาศ อำลาทีมชาติไปพักหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็กลับมารับใช้ทีมชาติอีกนะฮะ จนจนหนังเรื่องนี้หนูว่ามันจบสมบูรณ์แบบนะครับมันก็จบเป็นหนังรักที่จบโรแมนติกนะครับ happy ending นะครับเพราะว่า กับเอ่อ มนุษย์หนึ่งคนที่ หากที่จะว่าได้เกียรติยศสักเกียรติยศหนึ่งนะครับ กับทีมชาติมันถ้าสูงสุดมันควรจะเป็นฟุตบอลโลกนะครับแต่ก็อย่างว่าครับ เมสซี่รอคอยมาเกือบทั้งชีวิตนะครับ เอาเป็นว่าเมสซี่เนี่ยเป็นมนุษย์คนเดียว แทบจะคนเดียวบนโลกใบนี้หรือหรือไม่กี่คนดีกว่าใช้คำว่าไม่กี่คนในโลกใบนี้ที่ มีรางวัลอะไรที่เขาลงเล่น นะฮะให้กับสโมสรหรือให้กับลีกเนี่ยเขาคว้ามาหมดแล้วนะทุกรางวัลทุกสถาบันสูงสุดของของฟุตบอลเนี่ย สำหรับอ่าสำหรับการการเล่นให้กับสโมสรนะ ไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลีกสูงสุด ลีกในประเทศแชมป์ภายใน อ่าอะไรอ่ะ อ่าดาวซันโวของทีมประจำฤดูกาลนี้นะเยอะแยะมากมายที่ที่เลโอเนลเมสซี่เนี่ย บรรจงและสรรสร้างไว้กับอ่า ประวัติของลูกหนัง แผ่นดินนี้นะครับ และหนูเชื่อว่า มันก็จะอยู่อย่างนี้ไปอีก นานแต่นานคือเมสซี่เนี่ยเกิดมาเพื่อเป็น someone นะครับไม่มีใครเกิดมาต่อให้แบบ ให้ใครเกิดมาแล้วแบบบอก new เมสซี่ new เมสซี่มันไม่มีใครเหมือนเมสซี่เชื่อหนูเถอะครับ คือมันก็กระท่อนกระแท่นมาจนแบบ จนมาบั้นปลายของชีวิตละ นะกับการที่ตัวเอง ไป ค้าแข้งอยู่ แอล เอ นะฮะอยู่ไมอามี่ อยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเลิกไม่เลิกจะเลิกไม่เลิก สุดท้ายนะครับฟุตบอลโลกครั้งล่าสุด นะฮะก็ได้กลับมารับใช้ทีมชาติแล้วก็เป็นผู้นำ ก็เป็นการผสมผสานเลือดเก่ากับเลือดใหม่ นะครับ ความเก่าของตัวเขาเองนะครับรวมถึงความร้อนแรงนะครับแล้วก็ ความเป็นทีมเวิร์กของ ทีมชาติอาร์เจนตินาในชุดนี้ ก็ทำให้ มันเป็นเอาที่เหมือนกันนะไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนหนูเปล่าตั้งแต่หนูเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยแล้วเริ่มดูฟุตบอลโลก เอาว่าตั้งแต่หนูดูทันนะ ฟุตบอลโลก อืม เนี่ยปีล่าสุดที่ผ่านมาที่กาตาร์เนี่ย แม่งดราม่าสุดละ เมามันที่สุดแล้วนะชิงชนะเลิศไม่มีอะไรเมามันมากกว่านี้ละ ฝรั่งเศสกับอาร์เจนตินาผัดกันยิง เมสซี่แฮตทริกเอ็มบัปเป้แฮตทริก คือแบบโอ้โหมันมันเป็นอะไรที่เมามันมากมี story ให้กล่าวถึงมีอะไรให้พูดถึงเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านเยอรมันหรืออิตาลีแล้วที่แพ้ญี่ปุ่นเยอรมันมั้งใช่ไหม ถ้าจำผิดขออภัยแล้วกันนะมันก็เป็นประวัติศาสตร์ที่แบบ โอ้โห อะไรหลายอย่างที่ฝากไว้ในในวงการลูกหนังของโลกใบนี้ นะครับและที่สำคัญอย่างที่หนูบอกครับมันเป็นหนัง อ่ รัก นะครับที่มันโรแมนติกดราม่าที่มัน มันจบที่โรแมนติกอะนะฮะตลอด การค้าแข้งของเลโอเนลเมสซี่กับ กับชีวิตที่อาจจะสมหวังบ้างผิดหวังบ้าง ในระดับสโมสร นะครับในระดับลีก แต่ในระดับทีมชาติแน่นอน เขาเคยได้ African Cup of Nations หรือแอฟอันนั้นนะไอ้ถ้วยแอฟริกันนะถ้ากล่าวผิดก็ขออภัยแล้วกันถ้าจำข้อมูลไม่ค่อยได้หรอกแต่รู้ว่ามันเป็นถ้วยที่ แถวแอฟริกันเขาเตะกัน นะครับ African Cup of Nation หรือแอฟริกันอะไรสักอย่างนี้แหละ นะฮะสุดท้ายแล้วมันก็รออยู่ใบเดียวก็คือ World Cup คือฟุตบอลโลกเพราะฉะนั้น ไม่มีให้อะไรไหมอ่ะหาวทำไม ไม่มีเหตุผลอะไรที่ที่ถามหนูว่าถ้าถามว่าอาฮาแลนด์กับเมสซี่ ใครควรได้บัลลงดอร์มากกัน นะครับหนูก็ตอบได้ทุกครั้งอะว่าเมสซี่ ไม่ใช่หนูไม่ชอบฮาแลนด์นะไม่ใช่ว่าฮาแลนด์ไม่เก่งต้องบอกก่อน แต่เออร์ลิงบราวท์ฮาแลนด์นะครับมันเป็นมันเป็นเครื่องจักรสังหารประตูมันเป็น มันเป็น อะไรที่ใหม่กับวงการฟุตบอลซึ่งแบบ มึงคือเด็กบ้ามึงคือคนบ้า มึงทำประตูจากอะไรก็ได้มึงทำประตูจากตรงไหนก็ได้มึงทำประตูจังหวะไหนก็ได้มงก็ได้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้จะกระโดดมาสไลด์เข้าจะตีลังกาจะ ไขว่ห้างจะแบบตอกส้นมึงทำประตูได้ทุกทุกท่วงท่า หนูไม่ได้ปฏิเสธว่าฮาแลนด์เก่งฮาแลนด์เก่งครับ แต่ถ้าถามว่าความเหมาะสมความสมควร ในการได้บัลลงดอร์ครั้งนี้หนูเชื่อว่าเมสซี่น่าจะได้เป็นปีสุดท้าย และมันไม่มีเหตุผลใดที่จะไม่ให้เมสซี่เพราะว่าเขา นะฮะเป็นแกนหลักเป็นกำลังหลักของทีมชาติอาร์เจนตินา เขาเป็นคนทำให้ประเทศอาร์เจนตินา นะครับ สมหวังหลังจากเดียโก้มาราโดน่า ทำได้เพราะฉะนั้น มันไม่มีเหตุผลใดที่เราจะไม่ให้เมสซี่ จะอ่ะจะจะบอกว่าด้วยความรักเสน่หาส่วนตัวก็ไม่ผิด อ่ะโอเค อ่าเราเมสซี่จะจามด้วยเมสซี่ลองจะเป็นหวัดนะครับเพราะว่าช่วงนี้ตากฝนบ่อย นะครับ ก็ นั่นแหละฮะ หนูคิดว่าอ่าเมสซี่ช่วงนี้จามบ่อยก็จะระวังเป็นหวัดนะเมสซี่นะ ครับเมสซี่เข้าใจไหม นะฮะ <laughs> เหมือนให้คิว <laughs> นะฮะ ก็ก็ถ้าถามหนูก็ นะฮะหนังเรื่องนี้มันเป็นภาพยนตร์ดราม่าโรแมนติกที่จบแบบ happy ending นะครับก็แน่นอน นะครับมีเมสซี่ก็ได้บัลลงดอร์ หนูเชื่อว่าฮาแลนด์ยังมีโอกาสอีกเยอะแยะมากมายนะฮะ อีกเป็นสิบปีหรือยี่สิบปีนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าฮาแลนด์เพิ่งยี่สิบกว่าๆให้ยี่สิบนิด มันยังมีโอกาสที่จะไขว่คว้าบัลลงดอร์ได้อีกเยอะแยะมากมาย เอาจริงๆนะฮะ หนูว่าหลังหลังจากหมดยุคโรนัลโดหมดยุคเมสซี่เนี่ย หนูว่าสามคนตอนนี้ที่มันจะมันจะ ขับเคี่ยวกันเมามันนะมันไม่ใช่สองคนนะ นะฮะก่อนหน้านี้อาจจะประธานเป้เอ็มบัปเป้กับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์จริงๆหนูว่าไม่ใช่ อย่าลืมจูดบิลลิงแฮมครับตอนนี้นี่โอ้โหไอเด็กเลว <laughs> รักมันนะ หนูเชื่อว่าจูดบิลลิงแฮมจะเป็นนักบอลอังกฤษคนต่อไปที่จอดต่อจากไมเคิลโอเว่นที่จะได้รางวัลนี้บัลลงดอร์ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ แต่ถ้ายังรักษามาตรฐานแบบนี้ นะครับ นะฮะจูดเบลลิงแฮมเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะและตอนที่อยู่ดอร์ทมุนด์มีสามภาษาเนี่ยเออร์ลิงเบลฮาแลนด์จูดเบลลิงแฮมแล้วก็ซันโช
หายไปแล้ว
ซันโชไปไหนวะ ซันโชยังเล่นอยู่ไหม
ไม่รู้
ยังไม่เล่น เอาแค่สองคนแล้วกันเหลือแค่สองคนแล้วกันนะจูดเบลลิงแฮมนะเออร์ลิงเบลฮาแลนด์แต่ตอนดอร์ทมุนด์มันมีสามคนนะ ใช่ปะ ไอ้ที่แบบผัดกันยิงยิงมึงส่งกูยิงยิงส่งกูยิงอะไรมีซันโชไปไหนเขาเลิกเล่นบอลแล้วเหรอ ฮะ
ตายแล้ว
retire แล้วเอาเป็นว่าอ่ะเนี่ยสามคนก็จะมี เอ็มบัปเป้นะครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์แล้วก็เอ่อจูดเบลลิงแฮมนะฮะสามคนเนี้ย หนูเชื่อว่าจะเป็นสามคนที่จะขับเคี่ยวกัน แบบเขาเรียกอะไรแย่งชิงที่จะได้บัลลงดอร์กันในครั้งต่อไป อ่ะหนูไม่รู้ว่าใครนะฮะแต่ถ้าถ้าคนดูบอลก็จะรู้แหละว่าเออหนูพูดจริงนะฮะสามคนนี้มีใครอีกอะ นอกจากนี้ไม่มีแล้วที่โดดเด่นมาก็จะมีเอ็มบัปเป้ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ จูดเบลลิงแฮม เมื่อก่อนเคยมีซันโชนะ ใช่ปะ หายไปไหนวะเลิกเล่นแล้วเหรอ เอาช่างเถอะ นะฮะ ก็ นะฮะ อ่ะก็ยินดีด้วยกับ อ่าเลโอเนลเมสซี่นะครับกับการคว้าบัลลงดอร์นะครับแล้วหนูก็ยังไม่ได้อ่านข่าวสารเลยว่า คุณพ่อของของอ่าหลุยส์ดิอาร์เนี่ย อ่าทาง รัฐบาลโคลัมเบียได้ได้ได้ ได้พบตัวหรือยังหรือว่าปลอดภัยหรือยังนะครับก็ เพิ่งตื่นมานะครับแล้วก็แล้วก็ มารับแม่มา ทำธุระ ยังไงก็ ขอบคุณนะฮะทุกการกด subscribe นะฮะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะขอบคุณที่ที่ support กันนะครับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะถ้าขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ต้องบางทีนึกไม่ทันนะฮะหนูไม่ได้จดไว้ว่าเออวันนี้จะพูดอะไรอะไรยังไงนึกอะไรได้ก็พูดนะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรไปหรือว่าคลิปเมื่อวานเมื่อวานซืนนะครับหนูอาจจะพูดนักเตะ ผิดไป <laughs> ไปหลุยโชต้าแต่แล้วไว้ก่อน <laughs> มันต้องดีโก้โชต้าจะพูดถึงหลุยดีอาร์น่ะ ไปหลุยโชต้าแต่แล้ว นะฮะก็ต้องกราบขออภัยนะฮะผิดผิดถูกถูกบ้างไม่ว่ากันนะครับ ฮะ
พิพิธถึกถือ
เออผิดผิดถูกถูกไม่ใช่ผิดผิดถูกถูก แม่หัวเราะแม่หัวเราะ ขอบคุณนะครับนะฮะแม่ฝากแม่แม่ฝากบอกหน่อยว่า อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะพูดที่แม่
ฮะ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
อย่าลืมอย่าลืมกดจับตะไคร้ด้วยนะคะ
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รักรักหนูไหม แม่รักหนูไหม
รัก
รักเท่าไหร่
ข้างขวา
อ่าตรงจูบก่อน <laughs> มาขนาดใช่ <laughs> หวานเจี๊ยบ